สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ตีจะพาไปดู Colocasia ซึ่งพี่ตีได้ทำการเพาะเลี้ยงได้ประมาณสองเดือน สองเดือนนิดๆนะคะ แต่ว่าต้นที่พี่ตีได้มาเนี่ยต้นเขาสูงประมาณ สามสิบ เซนนะคะ Colocasia ชนิดนี้ชื่อว่าอโลฮ่าค่ะ เป็นการเพาะเลี้ยงโดยใช้ดินปรุงที่แบบง่ายมากนะคะ ซึ่งพี่ตีก็ใช้ดินแล้วก็สูตรในการปรุง วัตถุดิบที่หาได้บริเวณบ้านนี้เองนะคะ แล้วก็ตอนนี้คือเขามีการแตก กอนะคะ มีลูกหลานออกมาเต็มเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปดูค่ะว่าลักษณะต้นเขาเป็นยังไงนะคะ เผื่อเพื่อนๆน้องๆยังไม่เคยเห็นนะคะ หรือว่าสำหรับใครที่กำลังมองหา Colocasia ที่จะมาเลี้ยงดูนะคะ ว่าจริงๆแล้วการดูแลไม่ได้ยากนะคะ มือใหม่ก็สามารถหามาเลี้ยงได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะนี่คือ Colocasia ที่ชื่อว่าอโลฮ่านะคะ ที่พี่ตีจะพาน้องๆมาดูนะคะ ลักษณะใบของเขานะคะ ที่เห็นอยู่นี่คือเขายังเด็กอยู่นะคะ แล้วก็จริงๆต้นแม่ของเขาก็คือต้นกลางนี่เองนะคะ ใบเขามีลักษณะที่มันวาวนะคะ แล้วก็ตรงก้านกระดูกเขาก็จะออกเป็นสีเขียวเรืองแสงนะคะ ยิ่งถ้าเขาฟอร์มใหญ่ใบใหญ่กว่านี้เขาจะสวยมากกว่านี้อีกนะคะ พลิกดูด้านหลังค่ะ เขามีลักษณะ ที่เป็นลักษณะที่เด่นมากๆเลยนะคะ ค่ะ ก็สำหรับต้นนี้กระถางนี้นะคะพี่ตีทำการเพาะเลี้ยงโดยใช้ กระมังสีดำนะคะ ราคา ยี่สิบบาทนะคะ ซึ่ง พี่ตีได้มาเนี่ยได้มาแค่ต้นเดียวเองนะคะ แล้วก็ตอนนี้คือเข้าเดือนที่สองแล้วเนี่ยเขาก็จะมีต้นเด็กๆนะคะ ก็คือลูกๆของเขาเนี่ยเกิดขึ้นเต็มเลยนะคะ เยอะมากนะคะ แล้วก็มีหลายต้นด้วยนะคะพี่ตีจะบอกเคล็ดลับนะคะในการเลี้ยงดูนะคะ จริงๆแล้วการดูแลนะคะพี่ตีให้แค่ปุ๋ย เป็นปุ๋ยมูลขี้วัวนะคะ ซึ่งปุ๋ยมูลขี้วัวเนี่ยพี่ตีก็ไม่ได้ให้เขาแบบเป็นปุ๋ยแห้งโดยตรงนะคะพี่ตีก็จะทำการหมักก่อนนะคะ โดยเอาน้ำมา ลดราดบริเวณด้าน ขอบด้านข้างกระถางนะคะ แล้วก็จะสลับใช้กับปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ ปุ๋ยมูลไส้เดือนเนี่ยพี่ตีไม่ต้องหมักนะคะ แต่ว่าก็สลับกันใส่นะคะ เดือนหนึ่งเนี่ยพี่ตีใส่ประมาณครั้งหรือสองครั้งนะคะ นอกจากนั้นนะคะพี่ตีก็ยังจะให้ปุ๋ยทางใบนะคะ ก็จะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ในการ ฉีดพ่นนะคะ แล้วก็สลับกันกับปุ๋ยมูลขี้วัวด้วยนะคะ ฉีดสลับพ่นกัน ซึ่งอัตราการใช้ก็ไม่ได้ใช้แบบในสูตรที่เข้มข้นนะคะ พี่ตีก็ ทำอยู่ประมาณสองเดือนเนี่ยก็เดือนหนึ่งจะมีการสลับใช้อยู่ประมาณสองครั้งสามครั้งเองนะคะก็แค่นี้เองนะคะเขาก็มีลูกเกิดขึ้นบริเวณโคนต้นเยอะมากนะคะเนี่ยค่ะก็เป็นสูตรวิธีการดูแลที่แบบง่ายนะคะแล้วก็ไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆนะคะใบสวยมากเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของดินนะคะพี่ตีใช้ดิน ที่อยู่บริเวณแถวนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะบริเวณบ้านเลยนะคะแล้วก็จะเป็นดินขุยไผ่จะมีส่วนผสมของแกบนะคะซึ่งเป็นแกบเก่าแล้วก็จะมีขุยมะพร้าวด้วยนะคะมะพร้าวสับอย่างเงี้ยค่ะก็ปรุงแล้วก็นำมาปลูกลงในกระถางนะคะซึ่งกระถางนี้นะคะเป็นกระมังเก่านะคะแล้วก็สังเกตนะพี่ตี กระมังเนี่ยเขามีการเจาะรูนะคะพี่ตีก็เลยใช้ถุงปุ๋ยเก่านะคะรองพื้นอีกทีหนึ่งนะคะก็ดูค่ะเขาก็ยังเติบโตให้นะคะเป็นการดูแลที่ง่ายมากนะคะสำหรับใครที่ กำลังมองหานะคะว่ามือใหม่เนี่ยจะจะรอดหรือเปล่านะคะกับการเลี้ยง Colocasia นะคะที่ชื่อว่าอโลฮ่านะคะลักษณะใบเขาจะออกเป็นสีดำมันวาวนะคะยิ่งถ้าใบใหญ่ฟอร์มใหญ่กว่านี้จะยิ่งสวยกว่านี้อีกนะคะ Colocasia เขาชอบแดดนะคะมีคนทักสอบถามพี่ตีมานะคะชอบแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอย่างพี่ตีเลี้ยงดูเนี่ยอย่างพี่ตีเลี้ยงดูอยู่นี้นะคะก็คือให้เขาอยู่บริเวณ ที่มีแดดเลยนะคะรับแดดเต็มๆเลยนะคะแล้วก็เลี้ยงแบบธรรมชาติเลยนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่ตีก็มาแนะนำนะคะเคล็ดลับในการดูแลนะคะเป็นการดูแลที่ง่ายมากสำหรับ Colocasia นะคะในกลุ่ม Colocasia Aloha นะคะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับ Colocasia Aloha นะคะที่พี่ตีพาเพื่อนๆน้องๆไปดูนะคะจริงๆแล้วมือใหม่ก็สามารถเลี้ยงดูได้นะคะไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะเลี้ยงดูง่ายมากลักษณะใบก็สวยมากนะคะเขามีความ มันวาวนะคะสวยดีค่ะมีความเด่นแล้วก็ความเป็นเอกลักษณ์ของเขาเองนะคะเดี๋ยวเอาไว้คลิปต่อไปเนี่ยพี่ตีทำการย้ายกระถางให้เขาไปอยู่ในลักษณะที่เป็นบ่อวงนะคะที่กว้างแล้วก็ใหญ่กว่านี้แล้วก็แยก ต้นลูกของเขาออกมาใส่ในกระถางอื่นๆอีกนะคะเดี๋ยวพี่ตีจะทำคลิปให้เพื่อนๆน้องๆได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีก็ขอจบคลิปก่อนละกันนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะพี่ตีก็ฝากให้กดติดตามค่ะกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่พี่ตีจะอัปโหลดให้ดูอยู่เรื่อยๆขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะ